ลัคนาราศีตุลดาวพฤหัสเป็นดาวที่มาจากภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูง การเดินทางและการแก้ไขปัญหา จะย้ายมะเร็งลัคนาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนนี้ และจะอยู่ยาวไป 1 ปี ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญ เป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ เมื่อย้ายแล้วจะส่งเสริมให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ดวงเปิดให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ดาวพฤหัสยังช่วยให้ผลเสียของดาวราหูที่เล็งตัวคุณอยู่อ่อนกำลังลงด้วย ใครที่เคยมีเรื่องทุกข์ใจอยู่เนืองๆจะพ้นทุกข์ จะมีทัศนคติที่ดีขึ้น คิดบวกมากขึ้น มีพลังในการต่อสู้ แก้ไขปัญหาเก่งขึ้น เดือนนี้ดาวตัวตนก็มีมาตรฐานเป็นเกษตรด้วย แปลว่าเก่งรอบด้าน แต่ต้องระวังปัญหาสุขภาพ เพราะดาวไปตกภพมรณะส่วนใครที่เคยมีปัญหาด้านการเงิน เดือนนี้จะพ้นทุกข์แล้ว เพราะดาวการเงินสถิตอยู่ในภพเรือนแห่งความรุ่งเรือง การเงินคล่องตัวดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนเมษายนปี 2566 ของชาวลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการทำนายไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูไปตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถทักไลน์ไปถามรายละเอียดค่าครูกันได้ค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจดูดวงความรัก ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวตุลลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะที่เขียนว่าตุล ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์ ดาวการงานคือดาวพระจันทร์ ดาวการเงินคือดาวพระอังคารค่ะ เดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวจะไปมีมาตรฐานเป็นเกษตรในช่วงตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนไปจนถึงสิ้นเดือนเลย แต่ว่าเป็นเกษตรในภพเรือนมรณะนะคะ การที่มีมาตรฐานเป็นเกษตรแปลว่าคุณจะมีศักยภาพสูงมาก มีความเก่งโดดเด่นแล้วก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่ลุยปัญหา เพียงแต่ว่าพอไปอยู่ในภพเรือนที่เสียหาย ก็แปลว่ามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขฝ่าฟันเยอะ แล้วก็ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ ดาวไปตกภพมรณะแบบนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยได้ง่ายๆ หรืออาจจะต้องเดินทางเยอะเดินทางบ่อย จนอาจจะเกิดการเจ็ตแลกทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายๆ ตรงนี้ต้องเตรียมตัวในการเดินทางดีๆ เตรียมหยูกยาด้วยถ้าเกิดจะต้องเดินทาง แล้วก็พักผ่อนให้เยอะๆด้วยนะคะสามารถที่จะแก้เคล็ดเรื่องของความเจ็บป่วยได้ โดยการที่ไปตรวจสุขภาพเลย เน้นเจาะเลือดตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วย หรือ การเดินทางบ่อยๆและเตรียมตัวสำหรับการเดินทางดีๆการเดินทางบ่อยๆในช่วงที่ดาวประจำตัวอยู่ภพมรณะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะแก้เคล็ดเรื่องของความเจ็บป่วยได้ด้วยค่ะแล้วก็หมั่นไปทำบุญที่เกี่ยวกับโรงศพทำบุญที่เกี่ยวกับสังฆทานยาตรงนี้จะเป็นตัวช่วยได้นะคะ ส่วนในเรื่องของดาวการงานเราจะไม่ได้ไปดูดาวพระจันทร์เพราะว่าท่านเดินย้ายภพเรือนทุก2วันครึ่งดังนั้นใน1เดือนท่านก็จะเดินครบทั้ง12ราศีเราก็มาดูที่ภพการงานภพการงานไม่ได้มีดาวเสียอะไรสถิตอยู่ดังนั้นอุปสรรคปัญหาเนี่ยน่าจะเกิดจากตัวของคุณเองนะคะก็คือเจ็บป่วยหรือต้องเดินทางบ่อยโดยที่อาจจะไม่ได้มีเวลาทำงานมากนักแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานสะเพร่าเพราะว่ารีบเร่งจนเกินไปด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินดาวการเงินอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วดาวการเงินคือดาวอังคารเคยเดินอยู่ในภพเรือนมรณะมาหลายเดือนแต่เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนอยู่ในภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้ได้อย่างอู้ฟู่แต่สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณพลิกเปลี่ยนแปลงฟ้าใหม่เกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตก็คือดาวพฤหัสค่ะดาวดวงนี้เคยสถิตอยู่ที่ภพเรือนเสียหายมาเนิ่นนานประมาณ1ปีแต่ว่าตั้งแต่วันที่19เมษายนนี้จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาของคุณดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่เมื่อย้ายเข้ามาเล็งลัคนาจะส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างแรกเลยก็คือดาวดวงนี้เป็นดาวแห่งสังคมเพื่อนฝูงดังนั้นมีโอกาสที่จะได้พบปะสังคมเพื่อนฝูงมากขึ้นพบเจอคนมากหน้าหลายตามากขึ้นและคนเหล่านั้นก็จะเป็น connection ที่ทำให้คุณมีสายป่านยืดยาวในการต่อเงินสร้างเงินสร้างรายได้ได้เพิ่มขึ้นด้วยแถมดาวดวงนี้ยังมาพร้อมกับดาวคู่มิตรใหญ่คือดาวพระอาทิตย์นะคะดังนั้นเนี่ยดาวคู่นี้ส่งเสริมกันดีในเรื่องของโชคลาภได้ด้วยเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่มาจากภพเรือนโชคลาภค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณจึงมีโอกาสที่จะมีโชคลาภพุ่งเข้าหาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่มาจากการถูกหวยรวยเบอร์หรือจะเป็นโชคลาภที่มาในรูปแบบของการทำงานก็ได้อาจจะเป็นโชคลาภที่มาในรูปแบบของงานเสริมก็ได้ค่ะตรงนี้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภแต่โอกาสที่จะเก็บโชคลาภไว้ไม่อยู่ก็มีเหมือนกันเพราะดาวโชคลาภเจอกับดาวคู่ศัตรูนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้โชคลาภโดยที่คุณยังไม่ได้เสียอะไรไปให้รีบปันเงินสักประมาณ 10% จากโชคลาภก้อนนั้นเอาไปทำบุญก่อนเลยถือว่าเสียและแต่เป็นการเสียที่ดีจะได้เหลือเงินอีก 90% เอาไว้ใช้แต่บางทีโชคลาภอาจจะมาเป็นทุกขลาภคืออาจจะมีข้าวของแตกหักเสียหายแล้วรถเฉียวรถชนแล้วก็เอาเลขทะเบียนรถไปเสี่ยงโชคตรงนี้ก็อาจจะได้โชคลาภมาแต่ว่าต้องแบ่งเงินไปซ่อมรถอันนี้ก็อาจจะเป็นโชคลาภอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ สำหรับดาวพฤหัสที่มาตรงนี้เนี่ยเขามาจากภพเรือนอริซึ่งแปลว่าอุปสรรคปัญหาด้วยแปลว่าการทำงานมันก็มีอุปสรรคปัญหานะคะเพียงแต่ว่าดาวดวงนี้เขาเป็นดาวของคนที่แก้ไขปัญหาเก่งคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ดี เดือนนี้ชีวิตมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะได้เปลี่ยนงานหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปลี่ยนกิจการ หรือมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของงานเสริม นั่นแปลว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานแบบชัดเจนนัก แต่ว่ามันมีงานเสริมเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป แทนที่วันหยุดจะนั่งเหงานั่งเหงาอยู่ที่บ้าน คุณก็ได้ออกไปพบปะผู้คน ได้ออกไปทำงาน แล้วก็ได้สร้างเงินสร้างรายได้ ชีวิตสนุกคลึกครื้นมากขึ้น ดาวพระราหูที่เคยทำให้คุณทดท้อ ทำให้คุณหมองหม่นได้ง่ายๆ เพราะดาวนี้เป็นดาวแห่งความคิดเยอะคิดมากขี้กังวล แล้วท่านก็มาเล็งคุณเนี่ยมาเป็นปีแล้ว จะทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยมีความสบายอกสบายใจอยู่เนืองๆ บางทีปัญหายังไม่ได้เกิด แต่ก็กังวลไปก่อน เกิดจากดาวพระราหูนี่แหละที่เข้ามาก่อกวนจิตใจของคุณ พอดาวพฤหัสเข้ามาเป็นดาวแห่งความสว่างไสวเข้ามาช่วย ความกังวลอะไรเหล่านั้นมันก็จะมาลายหายไปค่ะ ทางด้านคนรอบข้างเริ่มต้นที่เจ้านายก่อนเลย ดาวเจ้านายอยู่ในภพเรือนที่ดี แต่ว่าเจอดาวคู่ศัตรู แปลว่าเจ้านายยังเอื้อเอ็นดูคุณอยู่ แต่อาจจะยังช่วยการงานคุณไม่ได้ ส่วนใหญ่การแก้ปัญหาการงานคุณจะต้องทำเองนะคะ ส่วนเพื่อนร่วมงานไม่มีปัญหา ดาวเพื่อนร่วมงานอยู่ในภพเรือนที่ดีและในช่วงครึ่งเดือนหลัง แล้วก็เจอกันกับดาวคู่มิตรใหญ่ด้วย ทำงานกลมเกลียวกับเพื่อนร่วมงานได้ดี สำหรับลูกน้อง ดาวลูกน้องก็อยู่ในภพเรือนที่ดี เพียงแต่ว่าก็เจอดาวคู่ศัตรู ก็เลยทำให้อาจจะมีความจุกจิกรำคาญใจกับลูกน้องบ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร ลูกน้องอาจจะมีดื้อบ้าง เถียงบ้าง แต่ก็ดูว่าไม่ได้ถึงขั้นที่จะมาเลื่อยขาเก้าอี้คุณ หรือว่าจะถึงขั้นที่ทำร้ายแทงข้างหลังหักหลังคุณ ไม่มีอะไรถึงขั้นนั้นค่ะ เถียงกันจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเจ้านาย เพราะว่าเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ คุณก็ต้องมีลูกค้าและผู้ว่าจ้าง พวกเขาจะเอื้อเอ็นดูคุณดี ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ ไพ่ใบแรกคือตำแหน่งของการงาน เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสที่การงานจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ไพ่ Temperance ใบนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ดังนั้นคุณอาจจะยังอยู่องค์กรเดิม แต่ว่าเปลี่ยนแผนก หรือว่าคุณอาจจะย้ายองค์กร แต่ว่ายังทำงานเดิมๆอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนถึงขั้นพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่เปลี่ยนขนาดนั้น มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หรือบางทีอยู่องค์กรเดิมแผนกเดิมนั่นแหละ แต่ว่าต้องย้ายห้องย้ายชั้นย้ายที่อยู่ย้ายโต๊ะนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เมื่อการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเนี่ยเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยจะได้อะไรที่ดีขึ้น ชีวิตการงานจะราบรื่นมากขึ้น smooth มากขึ้น ด้านการเงินพ้นทุกข์แล้ว ใครที่เคยมีปัญหาด้านการเงิน ดาวการเงินคุณเดินดีแล้ว เดินอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนด้วย อนาคตการเงินของคุณสดใส มองไปเบื้องหน้า ก็ยังมองเห็นหนทางในการสร้างเงินสร้างรายได้ได้อย่างอู้ฟู่อยู่ ช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะซื้อของดีๆ แพงๆ และทำให้คุณมีความสุขใจด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภตามที่บอกไปโอกาสทางด้านโชคลาภมีเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่ว่าพอได้ไพ่8ถ้วย 8ถ้วยคือได้มาก็ไม่ทันที่จะเก็บเอาไว้ก็หายไปหมดเลย ยังไม่ทันที่จะได้ใช้เลย ก็มีเรื่องที่จะต้องอันตรธานหายไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยแก้เคล็ดเรื่องโชคลาภดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้าวของแตกหักเสียหายไปแล้ว คุณได้โชคลาภคุณก็ต้องเอาเงินไปซ่อมตรงจุดนั้นแหละ แต่ถ้ายังไม่มีข้าวของแตกหักเสียหายนะคะ รีบเอาไปทำบุญก่อนเลย อย่างน้อยจะได้เหลือเงินเก็บเอาไว้ใช้จ่ายบ้าง ไม่เช่นนั้นมันก็คือ8ถ้วย คือ8ถ้วยคือการที่จากไปโดยที่เรายังห่วงหาอาวรณ์อยู่ นั่นแปลว่ายังไม่ทันได้ใช้เลยไปซะแล้ว สุดท้ายนะคะ เป็นภาพไพ่ของไพ่ประจำตัวคุณ ภาพบทสรุปของตลอดทั้งเดือน เป็นภาพไพ่ของการเปลี่ยนแปลงดีๆ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา หมุนให้คุณได้เจอกับอะไรใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ๆ เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ เจอการงานใหม่ๆ หรืองานเสริมดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความรุ่งเรืองขึ้น ก้าวหน้าขึ้น ตรงนี้อาจจะหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มีอะไรเข้ามาก็ให้รับเอาไว้ มันเป็นสิ่งดี ในช่วงต้นอาจจะยังกังวล เพราะว่าดาวพระราหูยังอยู่ ในภพเรือนที่ส่งผลให้คุณกังวลมาก แต่ว่าไม่เป็นไร อะไรก็ตามที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นการงานดีๆทั้งสิ้นค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจเข้าไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมีช่องนิยายเสียงอ่านให้ฟังด้วยเป็นนิยายของเกดเองค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนเป็นช่องใน YouTube นะคะ สามารถเข้าไปฟังนิยายกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ